You wanna know? Well, I'm thinking about you. And
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวกันเครื่องพ่นยา 5 ลิตรของแบรนด์ total กัน วันนี้จะเอามาล้างแอร์แบบง่ายๆนะด้วยตัวเอง เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันว่ามีอะไรกันบ้างนะในกล่องสำหรับใครที่จะซื้อติดบ้านเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าราคาไม่แพงกันเลยทีเดียวนะตัวนี้จะเอามาช่วยในการล้างแอร์หรือว่ารดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยก็ตามสะดวกนะครับ อุปกรณ์ในกล่องจะมีก้านต่อสำหรับฉีดนะครับ รวมถึงก็จะมีตัวสายสะพายมาให้นะสำหรับการคล้องนั่นเองนะครับ ก็ไปแกะแล้วก็ไปติดที่ข้างๆของตัวกระบอกได้เลยนะครับ ก็แบบนี้ได้เลยนะ และคู่มือการใช้งานของเขานะครับ ด้านในก็จะเป็นการใส่และการ install ของเขานะว่าต้องติดตั้งยังไงนะ ก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้ามของเขานะ จะมีด้ามแบบนี้นะ แล้วก็มันจะมี O-ring อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ใส่เสียบเข้าไปได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปนะ เพื่อเป็นการล็อกนะ เพื่อไม่ให้ลมออกมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสายคล้องสะพายนะ จะมี2ฝั่งนะ ก็ไปคล้องตรงตัวถังของมันได้เลยนะ มันจะมีรูให้เราคล้องเข้าไปแบบนี้นะ จะเป็นคล้ายๆกับวงแหวนแบบนี้นะ ก็คล้องทั้ง2ฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ และตัววัสดุของเขาก็แข็งแรงนะ ไม่ต้องกลัวเคาะไปแบบนี้นะ เสียงแบบนี้เลยนะ ผมก็ลองเคาะดูนะ ค่อนข้างแข็งเลย อันนี้ก็เป็นการปั๊มของเขานะ คือถ้าลมมันค่อนข้างแน่นเนี่ย มันก็จะแบบว่าตันนิดนึงนะ เราสามารถไปเอาลมมันออกได้นะ ตรงนี้ กดตรงนี้ลมก็จะออกมานะ คือมันจะดีดออกมาได้เลยนะตรงนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ส่วนด้ามจับของเขาเนี่ย ตรงที่เป็นตัวท่อต่อแบบนี้ มันจะมีที่เก็บให้เราแบบนี้นะ ก็สามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ ตรงก้านของเขานะ แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะกำหนดลมได้นะว่าปิดจุกได้แค่ไหนนะตรงนี้ แล้วตรงด้ามของเขาเนี่ย ไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยมันสามารถล็อกได้ด้วยนะ ก็ผมไม่ได้ล็อกให้ดูนะ ก็คือเลื่อนขึ้นไปนะ มันจะล็อกได้เลยนะ หมายถึงว่าเราไม่ต้องกดค้างตลอดนะ ลมก็จะออกมาได้นะ สามารถล็อกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของก้านกระบอกสูบนั่นเองนะ ผมลองดูนะ วัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ใส่คล้องสะพายเรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่าเมื่อใส่น้ำไปแล้วเนี่ยมันมีถึง 5 ลิตรนะ มันอาจจะมีน้ำหนักนะ เพื่อจะได้ใช้งานได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบล้างคอยล์ร้อนแอร์บ้านกันนะครับ โดยรวมความแรงนะถือว่าใช้ได้นะ สามารถปรับให้เป็นวงกว้างนะ เป็นแบบฝอยก็ได้นะ กระจายแบบนี้ หรือว่าจะปรับให้เป็นแบบว่าฉีดแบบพุ่งก็ได้เช่นกัน ความแรงเนี่ยอยู่ในระดับที่ผมพอใจนะ แต่จะมี drop บ้างนะ ก็สามารถเพิ่มแรงดันได้เองนะ โดยการปั๊มเข้าไปใหม่อีกรอบนะ แต่ก็นานพอสมควรนะกว่าที่ลมมันจะอ่อนนะครับ ส่วนจำนวน 5 ลิตรเนี่ยผมถือว่าไม่มากไม่น้อยนะสำหรับการใช้งาน แต่ถ้าใครอยากได้ประมาณ 1 ลิตรเนี่ยมันก็มีขายเช่นกันนะ ก็ลองไปหาดูได้นะ แต่ตัวที่ผมลงเนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อ Total นั่นเองนะหากใครสนใจก็สามารถลงไปที่ใต้คลิปนะ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะ ผมซื้อที่ Lazada นะ ร้านนี้ก็ส่งเร็วใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าขี้นกพิราบถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลาย ๆ คนที่เจอนะ ก็พอฉีดออกนะครับ แต่จะไม่แรงเท่ากับพวกเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีให้ใช้นะ เอาเป็นว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะ ผมก็ฉีดให้ดูแล้วนะครับ ข้อดีของเจ้าเครื่องแบบนี้ก็คือมันไม่ต้องลากสายยางออกไปฉีดนั่นเอง ถ้าพื้นที่ไม่มากเนี่ย5 ลิตร มันก็น่าจะพอทำความสะอาดได้นะ แต่ถ้าเอาไปล้างแอร์ตรงคอยล์เย็นเนี่ยสัก 15 ลิตรเนี่ยน่าจะพอไหวนะ เติมสัก 3 รอบนะ เพียงพอกับการล้างแอร์แบบ DIY ง่ายๆที่บ้านนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มีไว้ใช้ล้างแอร์ก็เป็นทางเลือกนะ หรือใครจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ตามสะดวกนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปละครับ